ครับ ก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ช่องวิธีลุยสวนนะครับ ก็ทักทายพี่น้องตอนเช้านะครับ ประมาณใกล้จะ 6 โมงเช้านะครับ วันนี้ก็มาสวนยางพารานะครับ ซึ่งก็น้ำยางนี่ไหลดีมากแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ก็ขอเปิดประเด็นนิดนึงนะครับ กับการที่มีของขายในช่วงเวลาที่ถูกต้อง และไม่มีของขายในช่วงเวลาที่ผิดนะครับ มันเป็นยังไงนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ การที่เราเรียกว่ามีของนะครับ มีของไว้ขายนะครับ ในช่วงเวลาที่ถูกต้องก็คือในช่วงเวลาที่สินค้าของเรานั้นขายในราคาที่ได้ดีที่สุดนะพี่น้อง ในรอบปีหรือรอบ 3 เดือน ที่เขาบอกว่า Q นะครับ ควอเตอร์ 3 3 4 12 นะครับ ก็มีสี่รอบ หรือว่า 1 ปีนะครับ หรือว่าเดือนนี้นี่ในช่วงเวลาไหนที่วิ่งนะ ในช่วงเวลาไหนที่ควรจะปล่อยออกนะครับ นี่ก็มีหลายแบบนะครับ ดังนั้นแล้วคำว่ามีของขายก็คือทำยังไงก็ได้นะพี่น้อง อย่างเช่นปลูกมันนี่พี่น้อง ถ้าปลูกนี่ตอนที่ตอนนี้นี่ก็มาเก็บเกี่ยวตอน ถ้าเกิดไปเก็บเกี่ยวตอนมันนาหรือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะพี่น้อง เมษาพฤษภานี่ก็มันนาก็ทะลักเข้ากับมันนี่นะครับ มันโคกนะครับ ก็ทำให้ราคาไม่ดีนะพี่น้อง ถ้าเราไปขุดซะตอนที่มันโคกยังไม่มีนะครับ มันนายังไม่มีนะครับ มันโคกมีนี่ ในช่วงพฤศจิกาธันวานี่ ราคาเราจะได้เยอะที่สุดนะพี่น้อง ก็ดังนั้นก็คือว่าการมีของขายนี่ ถ้าสมมุติว่ามีของขายในช่วงเวลาที่ผิดนะ มันก็ผิดนะพี่น้อง มันก็ได้ราคาที่ <coughs> ไม่ดีนะครับ ก็เหมือนกับเล่นลงทุนเหมือนกันนะพี่น้อง ซื้อเก็งกำไรเยอะๆ แล้วขายไม่ออกอย่างเงี้ย ก็ต้องตัดขาดทุนนะพี่น้อง หรือว่าถ้าไม่มีของในช่วงเวลาที่สินค้ากำลังจะ นี่พี่น้องดูนะ เขาก็บางคนก็ยังไม่ขุดหมดนะฮะ ในช่วงเวลาที่ ยังไม่ดีนะครับ ก็มันก็จะทำให้เราขายไม่ได้นะครับ ไม่มีของขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีของขายในช่วงเวลาที่เหมาะสมนี่ คือมันก็จะได้ในสิ่งที่สมควรนะครับ จะได้นะครับ พี่น้อง นี่ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ สวัสดีครับ